AMD ชุมชนามากับ Sony เผยเทคโนโลยีการ์ดจอรุ่นใหม่ พร้อมพลิกโฉมวงการเกมที่จะเปลี่ยนแปลงการเล่นเกมในอนาคต AMD และ Sony Interactive Entertainment ได้เผยข้อมูลเทคโนโลยี GPU สำหรับการเล่นเกมยุคถัดไปในงาน AMD Gaming Technology Preview ซึ่งเป็นการตอกย้ำความร่วมมืออันยาวนานของทั้งสองบริษัทที่จะนำเทคโนโลยีใหม่ ในการเล่นเกมให้กับผู้เล่นพร้อมกับความสามารถในการประสบประสงค์ในการเล่นเกม ทั้งประสิทธิภาพ Performance การแสดงผลที่สมจริง Immersion และประสิทธิภาพการใช้พลังงาน Efficiency เทคโนโลยีใหม่ที่ AMD นำเสนอประกอบด้วย Neural Arrays คือชุดหน่วยประมวลผลที่เชื่อมต่อกัน เพื่อแชร์และประมวลผลข้อมูลเสมือนเป็น เอ ไอ Engine เดียวออกแบบมาเพื่อจัดการกับ Machine Learning ขนาดใหญ่ และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำ Neural Rendering Radiance Cores เป็น Hardware Ray Tracing โดยเฉพาะที่จะช่วยให้การประมวลผล Ray Tracing และ Path Tracing แบบ Real Time มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ส่งผลให้ได้ภาพที่สวยงามสมจริง และ frame rate ที่สูงขึ้น Universal Compression ระบบใหม่ที่ประเมินและบีบอัดข้อมูลทั้งหมดภายใน GPU เพื่อลดการใช้แบนด์วิดท์ของหน่วยความจำอย่างมหาศาล ซึ่งจะนำไปสู่ประสิทธิภาพระดับใหม่ที่มาพร้อมกับการใช้พลังงานที่ลดลง การเปิดตัวครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ ร่วมกันในโปรเจกต์ Amethyst ที่จะกำหนดอนาคตของการเล่นเกม Future of Play ที่น่าจับตามองว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะถูกนำมาใช้ในเครื่องเกมคอนโซลรุ่นต่อไปของ Sony หรือไม่